อ่ามาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อสยามกีฬาคาเฟ่ Return
มีอะไรช่วงสุดท้าย
จริงๆวันนี้เนี่ยเอ่อโปรดิวเซอร์ของเรานี่เตรียมในเรื่อง
วิมเบิลดันเหรอ
เทนนิสวิมเบิลดันไว้
อ๋อเริ่มแล้วเหรอพูดตรงนะเทนนิสผมไม่เคยสนใจเลย
เขาแข่งรอบแปดคนแล้วเลย อืม
ไม่เคยดูเลยแต่ว่าไม่ไม่ได้ว่าคนที่ดูนะคือครับ
ไม่ แกนสลงแกนสแลมก็คือไม่ไม่
ไม่ดูเลยคือเป็นเป็นกีฬาที่ผมดูแล้วอดความอดทนผมดูไม่ไหว
ไม่ดูเลยอืม อืม
อืม
นะแล้วผมจะดูอยู่คนเดียว
คือ
คือตอนนี้เธอโดนแบนไปแล้ว
อ๋อ
คือจะดูอยู่คนเดียว
กับ
ที่
มาเรีย
มาเรีย
ที่ร้องดังๆแล้วก็จะดูเฉพาะตอนที่ใส่กระโปรง
อืม
อืม
แล้วก็ดูเผื่อกระโปรงเปิด
อันนี้ไม่ได้ดูว่าฝีมือในการตีวางท้ายคอร์ด
ไม่ได้ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจ
เขาเขาเป็นคนที่วางท้ายคอร์ดดีนะไม่ดูเลย
ไม่
ไม่สนใจ
ดูกระโปรง
ดูจะดูกระโปรง
แล้วก็ฟังเสียงคำรามเอา
ถูกต้อง แต่ฟังเสียงแล้วหมดหมดเลยนะ
เอาทำไมอ่ะพี่
มันไม่ได้ไงคือแบบโหแบบสวยๆแล้วไปเฮ้อเฮ้ออย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
แย่ได้ไม่ได้อ่ะ
เมื่อก่อนโมนิก้าเซเลสดังกว่านี้อีกนะ
เออ
ดังกว่านี้ดังกว่านี้
เออ
อ๋อมาดูแค่เทเลสดังกว่านี้
อ่า ดังดัง
ใช่
อืมเมื่อก่อนผมชอบนะหลายคน
อ่า
ชอบนี่ไหมฮะ
เออ ใคร
มาติน่านาฟาติโลวา
นั่นป้าชิง
ประชิง
ว่าจริงว่าจริง
ชอบเซฟิกราฟมาก่อนอ่ะ
เซฟิกราฟนะ
อืม
เซฟิกราฟสวย
หัวใจเธอน่ากราบ
เด็ดนะสาวเยอรมัน
อืมแล้วก็นี่ไง
อืม สวยๆเยอะ
มานิมาติน่าฮิงกิส
อ่าเป็นฮิง
อ่า
อ่ามาก่อนมาก่อนมาก่อนนะ
กิสสาวสวิตนะ นะเซรีน่า
โอ
เอ้อ
มาติน่าฮิงกิสนี่หน้าผาก
วิลเลียม
นะ
สวย
เซรีน่าวิลเลียม
อืมใช้ได้
อุ้ย โอ้โห
เอาเฮ้ยพูดถึงเทนนิสก็มาเลยทันทีมา
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
นี่แล้วแต่งตัวเป็นด้วยนะวิมเบิลดันนี่เขาต้องใส่เสื้อสีขาวใช่ไหม
นี่
ใช่ใช่
ขาวล้วน
อ่า
อายุเท่าไหร่แล้วน้องโฟอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ไหม หนู
อืม
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดตอนเกิดนี่อยู่ในไข่นานไหม
หนูคลอดปกติ
ฮะ
เฮ้ยผมนึกว่าอายุประมาณสักยี่สิบต้นๆเนี่ยยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอโอ้
เออ
เห็นไหม
วันนี้มามามีมีมีอะไรมานำเสนอ
ด้วย
ในช่วงนี้
ครับ
เป็นวิมเบิลดัน
อืม
อืม
ใช่
ทำไมเขาเขาเรียกวิมเบิลดันคุณกุย
วิมเบิลดันมันเป็นชื่อย่านแถวนั้นอ่ะ
ชื่อย่าน ใช่ไหมฮะ
ย่านวิมเบิลดัน
ก็ผมว่าเป็นเป็นเสน่ห์ดีนะเพราะแกรนด์สแลมอื่นใช้คำว่า Open หมดเลย ยู เอส Open Australian Open French
อืม
เออใช่เออใช่ใช่ใช่
Open แต่ของอังกฤษใช้
แทนที่จะเป็น British Open อะไรอย่างงี้นะพี่นะเออ
วิมเบิลดัน อ่าใครที่จะเป็น British Open เป็นวิมเบิลดัน
มัน
อืม
เออ
ไม่เหมือนใครอ่ะ
อังกฤษ
แล้วสนามก็แตกต่างไปเลย
อ่าสนามหญ้า
ใช่เขาอนุรักษ์นิยมไง
ขอหญ้า
เออเออนะ
อืม คือมันจะคลาสสิกแล้วก็ดูเหมือนจะเก่าแก่ที่สุดด้วย
อืม All England นะ
ครับ
ใช่ไหมอืม
อ่า All England สนามเขา
ครับ
วิมเบิลดันก็
คุณดูชอบใครเป็นพิเศษ
คนไทยเราน่าจะคุ้นเคยกับวิมเบิลดันเยอะหน่อยนะ
ชอบใครเป็นพิเศษชอบใครเป็นพิเศษนักเทนนิสมาเรียชลาโปวา
มาเรียเนี่ย โดนแบนไปเหมือนกัน
น้องโฟ
มาเรียเหมือนกันค่ะ
อืมฮะ
เฮ้ย
มาเรียชาราโปวา
อุ้ย
พูดให้มันดีๆเออเออพูดให้มันพูดพูดพูดไหม
ใช่
ผมรุ่นผมต้องนี่คริสเอเวิร์ดลอย
อ๋
โอ้โห
ก่อนจะเปลี่ยนเป็นคริสเอเวิร์ดเพราะว่าเลิกเลิกกับ
อ ไอ้คริสเอเวิร์ดลอยนี่ก็เป็นแฟนกับอีวาแลนเดนแล้วเปล่าผมคุ้นๆนะ
สามีไป อ่าเขาเป็นอะไรกันลอยลอยแฟนเขาผมชื่อจำชื่อเขาไม่ได้ละอ่าแล้วเขาก็เลิก
เหรอ
เอาแล้วเลิกกันก็
กันก็เหลือแค่คริสเอเวิร์ด
เอาลอยออกเอาคำว่าลอยอ๋อกลับมาเป็นค
เอาลอยออก
แล้วผู้ชายผู้ชายผู้ชายคุณกุยชอบไหม
ริสเอเวิร์ดเหมือนเดิม ผู้ชายผมชอบไอ้นี่อะไอ้เดลโปโตตัวสูงสูงโยงโยงๆอ่ะเออแล้วก็ชอบไอ้ยุงไอ้
โอ้โหเขาไม่รู้จักเลยใครอ่ะ
อะไรนะพี่ติ่งไอ้
ไม่รู้
สเปนน่ะจะไม่ได้แล้วเลิกเล่นมาแล้ว
นาดาว
ผมชอบคนนี้คุณระบู
ถ้าปัจจุบันก็เออ
ใคร
ดุดี
นั่นแหละ
ใครฮะ
ใช่ฮะ
จอห์นแม็กเอโล
อ่าจอห์นโลเขามีเขามีอ่าเขาเรียกอะไร
ดุดันนะ
จุดขายก็คือแบบขี้โมโห
สิงเอ่อ
ผมชอบเวลาเขาตีแล้วเก็บพังกับพื้นอ่า
จอมโวย
ผมชอบใครรู้ไหมนักเทนนิสชาย
ใครครับ
ใครครับ
ไม่รู้ไม่รู้จักเราไม่ค่อยได้ดูหรอกตีอะแต่ว่าเห็นรูปแล้วชอบ
ใครฮะ
ใครครับ
บียอนบอก
อ๋อก็นี่ไงเขาขับเทียบกับจอห์นแม็กเอโลนี่แหละ
โยบิยอนบอก
ใช่ไหมใช่ไหมที่เพราะว่าชอบเพราะเป็นเด็ก
บิยอนบอก
art ไง
อืม
อืม
เพราะเขาต้องมีผ้าคาดหัวใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์ทันไหม
อืม ใช่ใช่เท่ โอ้
ไม่ทันแต่หนูว่าชอบโรเจอร์เฟเดอเรอร์
ไม่ทันนะ เออทำไมหล่อ
โอ้โห
ไม่เขาแบบเวลาเขาตีเขาสุขุมมากแบบ
อื
อื
เขาดูแบบ
ม
ม
ตีตีสุขุมที่ตีไงทำยังไงตีสุขุม
ไม่แบบ
ตีสุขุมนี่
ไม่เขาไม่ค่อยเหวี่ยงไม่ค่อยมีอารมณ์ในในเกมอะไร
อืม
อืมชอบแสดงว่าชอบคนที่
เงี้ย
เยือกเย็น
อบอุ่น
ใช่ใช่
นิ่มๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แต่เขาครบไหม
ครับ
เฟเดอเรอร์เนี่ย
อันนี้เข้ารอบแล้วแปดทีมแล้วเหรอแปดคน
แปดคน
รอบ
แปดแล้วพี่
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมแล้วใครแล้วมือหนึ่งใครตอนนี้มือหนึ่งมือหนึ่ง
อืม สิบหกแปดแล้ว โนวัคล่วงไปแล้ว
โนวัคตกรอบไป
โนวัคไปแล้ว
ตกรอบไปแล้ว
แล้ว
เหลือใครอ่ะเฟเดอเรอร์เป็นไงเฟเดอเรอร์
เหลือเฟเดอเรอร์ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่
แอนดี้มารี่
อันนี้เมอรี่
มาลี่
ใช่
อืม
นี่
ตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งอะนะแอนดี้มารี่
บอริสเบเกอร์ยังอยู่ไหมฮะ
อ๋อคุยกับลากกระม่วงแล้วฮะวันนี้เบเกอร์
ขายยาดองอยู่
ตอนตอนขึ้นมาใหม่ๆนี่โอ้โหนะลูกเสิร์ฟยินระเบิดจริง
ของไทยอ่ะของไทยมีไหมน้องโฟของไทยมีนักเทนนิสดังๆไหมตอนนี้
อืม
ตอนนี้เหลือ
เหลือใครบ้าง
รัสกา
อืม
ราชการขำๆอ่ะอ๋อผู้
ใช่ผู้หญิง
อืม
หญิง
ใช่
แล้ว
นะ
ตอนนี้
แล้วทามารีนะ เลิกเลิกยังยังไม่เลิก
เลิกไปแล้ว
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วเลิกแล้วแขวนแรก
เอาเลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้ว
แล้ว
อ๋อไม่รู้เรื่องเลย
อืมเพิ่งเลิกไปเอง
อ่า
เพิ่งเพิ่งเลิกไปเมื่อ
อืมปีนี้แหละเออปีนี้เองไม่กี่เดือนเนี่ยอืม
ใช่เมื่อเดือนที่แล้วที่ที่เขาประกาศเลิก
และและชายอะชายชายตอนนี้เหลือใคร
โอ้โห
ฝาแฝดเหลือยังอยู่ไหมฝาแฝด
โอ้
ยังอยู่ยังอยู่เออ
ฝาแฝดยังอยู่ดนัยนี่อะไร
เราก็ไม่ค่อยได้ตามมันเทนนิสนะ
รติวัฒน์
เออไม่ค่อยได้ตามเทนนิส
อืม
ปิ๊กด้านในนี่น่าจะ
พาราดอนยังตีอยู่ว่าผมไม่ผมไม่แน่ใจ
พลาดแล้ว
เอาแต่วิ
เอาคนไม่มีความรู้เรื่องกีฬาเทนนิสก็อยากจะถามก็อยากจะรู้
เอาแต่วิมเบิลดันนี่สร้างชื่อให้พาราดอนเลยนะ
อ่
อ๋อเขาตี
ใช่
า
ดีเหมือนเหมือน
ไหม
โอ้ยตอน
เขาถนัด
เออ
นั้นผมอยู่
ด้วย
ชนะ
ผมพูดให้ฟังผมอยู่ที่อังกฤษพอดี
อ่า
ครับ
ผมไปประจำที่อังกฤษแล้วตอนนั้นน่ะ คือคือมาราดอนไปแข่งเอาชนะไอ้มือเก่งๆเลยชื่ออะไรนะ
เอ่อชนะอากาซี่พี่เออสองพันสองไงเออ
อากาซี่ใช่ไหม อ่านั่นน่ะนั่นน่ะ แล้วผมก็อยู่อังกฤษตอนที่เขากำลังมือขึ้นแบบขึ้นแบบเลขตัวเดียวอ่ะ
เหรอเออเออ
นะตอนนั้นน่ะไอ้ตอนนั้นของอังกฤษมีดังอยู่คนเดียวเลยชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ
ไอทีมเพนแมนเหรอ
อาร์ทีเมนแมนเนี่ยดังอยู่คนเดียวแล้วก็มีพาราดอนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอันดับเลขตัวเดียว
อ่าเพนแมน
ครับ
แล้วผมก็ไปเจอพาราดอน
ฮะ
อืม
เจดี้
อะไรนะ
เจดี้
เอ็ดดี้อ๋อเอ็ดดี้
อืม ไปเจอกัน
นี่มันร้านเหล้าเลย
เป็นสถานสถาน <laughs> ก็เลยบอกเป็นสถานที่แบบ
เขาไปเที่ยวเขาอาจจะไม่ได้ดื่ม
เป็นร้านอาหารเป็นร้านเป็นร้านอาหาร
อ๋อ อ๋อ
พอเห็นผมพอรู้ผมว่าเป็นนักข่าวเท่านั้นแหละ
ครับ ครับผม
สวัสดีครับพี่
เออเออ
<laughs> แล้วก็ แล้วก็อ่าน้องก็มีสัมมาคารวะ
อาจจะ ผ่อนผ่อนคลาย
อืม
อ่าน้องก็มีสัมมาคารวะก็ไปผ่อนคลายบ้างแล้วก็เงียบๆไป
เพื่อนชวนไป ครับ
ครับ
เออเราก็ไม่ต้องพูดก็ได้อะไรเงี้ย
อืม แล้ว
อืม
เราก็จริงแล้วน้องเขาไม่ได้ดื่มหรอก
วันรุ่งขึ้น นะวันรุ่งขึ้นไปอีก
ฮะ
เขาไปดูหญิง
อื
อ๋อเหรอฮะ
มนักกีฬา
หญิงเยอะหญิงเยอะหญิงเยอะ
เยอะเยอะแอดดี้แอดดี้แอดดี้
ครับ
ตอนตอนต๋องศึกฉ่อยอะ
อ่ะ
แรงๆอะ
ช่วงนั้นพี่ติ่งก็อยู่ที่นู่น
ไม่ไม่
อ่ะ
ผมยังอยู่เมืองไทยอยู่
ครับ
ผมกับคุณวอบูไปเอกมัยบ่อย ฮากูนามาตาตา
อันนั้นไม่ใช่ต๋องสิทธิ์ชอยที่เราเจอ
ใครครับ
ต่อยสิทธิ์ช่องนะ ที่เราเจอ
หน้าเหมือนกันเลยนะ
หน้าเหมือนกันนะนั่นคือไม่ใช่ต๋องสิทธิ์ชอยนะ
ตอนเป็นมือสามของโลกเลยนะเพิ่งแพ้เฮนดี้กลับมาเลยนะ
ไม่ใช่ฮะที่ที่เราเจอที่ฮาคุณานั่นคือ ต่อยสิทธิ์ช่อง
ไปที่จ่อง
ครับผม
ไม่ใช่พี่ต๋อง
ฮะ
ไม่ใช่พี่ต๋อง
อืมไม่ใช่พี่ต๋อง
แน่ใจนะ
ถ้าแน่ใจครับ
ตายแล้ว แล้วเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็เป็นแฟนกันนี่ไง
โทษนะฮะ เมื่อก่อนเที่ยวได้ถึงหกโมงเช้าเลยนะเที่ยวถึงสว่างอ่ะ
ครับ อ่าอ่า
น้องเง็กน้องเง็กจำได้ป่ะดาราชื่อผมจำชื่อไม่ได้แล้วเง็กชื่อจริงชื่ออะไร
อ่า ใช่ใช่ใช่ เออผมก็เจอกันคุณเง็กกัลยา
เออเง็ก
กัลยาไงกัลยา
เขาก็นั่งเขานั่งอยู่ที่โต๊ะโซฟากับคุณกุ๋ยนี่แหละ
นั่ง นั่งนั่งอยู่ด้วยกันนั่งอยู่ด้วย
อ
อ่า
กัน
ืมนะ
ฮากูนามาตาตา
ครับผม
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีร้านแบบนี้นะ
นี่ชื่อร้านเหรอพี่
เออ
อืม
มาทางพี่โย่งนะนี่มาทางพี่โย่ง พี่โย่งมาไปเที่ยว
งั้นนักกีฬากับสาวๆมันก็ของคู่กัน
ครับ
ใช่ไหมนักกีฬาดังๆเก่งๆเนี่ยสาวๆเข้าหา
แฟนของมาเซียนยังอยู่ไหมชื่ออะไรนะอนนา
อานาอิวานโนวิช
อะนะ
ยังอยู่ไหมน้องโฟ
เอ้ย
จุ
ชอบมากเลยอะ
ไม่รู้ตกไปยังหรือเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เจ็บ
ตกแล้วเจ็บเหมือนเจ็บ
แล้ว
ไหมใช่ไหม
ด้วย
วันก่อนไอ้คุณชื่ออะไรนะคุณเสือเตี้ย
ครับ
ไอ้คุณ เราเราปากกาเสือเตี้ย
วิษณุพร
อืม
เออคุณวิษณุวรอ่ะ
มอน
เขาเขาเคยไปทำข่าววิมลแล้วเขาเจอเขาเจออนนาแล้วเขาไปถ่ายรูปคู่
อานา ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วเขาบรรยายใต้ภาพ
อ่าอ่า
อืม
ตัวหอมมาก
อืม
ใช่
เรานึกเรานึกเรา
ได้ลมเลย
แล้วกลิ่นมัน
จินตนาการนะ
ได้ลม
ออกมาจากคอมพิวกลิ่นมันออกมาจากคอมพิวเตอร์เลยนะ
แล้วหน้าตาน่ารักอ่ะ
ได้ลมเลย
ตัวหอมมาก
แต่หนูเคยเจอเขานะ
แล้วที่ไหน
ที่เขาเขามาตีที่พัทยาสนุก
ใครฮะใคร
อานาเนี่ยนะเออเหรอ
อนาใช่แล้ว
อืม
เป็นไง
แล้วสูงสวยหน้าเขาสวยมาก
ขาวไหม
หอมหอม
ผิวเขาไม่ได้ไม่ไม่ขาวค่ะเป็น
น้ำผึ้ง
อืม
ผิวแบบน้ำผึ้งอะไรอย่าง
เลย
เออใช่ใช่ผมชอบอย่างนี้
เงี้ยแต่ว่าหุ่น หน้าเขาดีมากหน้าเขาน่าเป็นนางแบบมาก
หอมไหม
อืมหน้า
หน้าเขาแบบ
หอมไหม
นางแบบนี้น่าจะเล็กๆอืม
ไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นก็เฉี่ยวกันนิดนึงแต่ไม่
โอ้ นาง
อืม
ไม่กล้าไปขอเขาถ่ายรูป
แบบ แอนนาผมก็เคยดูคลิปเขานะ
นะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่คนละนา
คนคนละแอนนาแล้วพี่
น่าแอนนาวงแจม
อ๋อเหรอ
คนละ
ที่ที่ที่รับงานด้วยไง ที่มีรับงานด้วย
เหรอ
เออ
อ๋อที่โทรโทร
ระวัง
เรารับงาน
รับงาน อ๋อ
ล่าสุดไม่รู้ใครส่งมาในไลน์พริตตี้พ
ทำไมฮะ
ริตตี้แล้วไปซัดกันเละเลย
อ่ะฮะ
ได้ยังอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวจัดให้
เหรอฮะ
มาในไลน์พริตตี้แต่พูดชื่อพูดชื่อไม่ได้
ครับแล้วไงแล้วไงฮะ
ระหว่างระหว่างนี่เลยเหรอรับงานระหว่าง
ไม่ไอ้ไอ้ที่คุณแมวเพชรพูดนี่คือ
รับงาน
รับงาน
รับงานอ่าแล้วอันนี้
แต่ที่ผมพูดเนี่ยเป็นพริตตี้ใหม่ล่าสุดมาในไลน์
อืม
ผมก็เปิดดูส่งมาสี่คลิป
ครับ
อืม
คลิปละห้านาที
ฮะ
คลิปแรกยังดูไม่จบเลย
ทำไมฮะ
อื ม ทนไม่ไหวปวด
ไป
ปวด
นะนางแบบเนี่ยนะน้องโฟพี่สังเกต
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอด้วยพี่
เนี่ยเวลาพี่เดิน พี่เดินผ่านหน้าจะเท่านี้
อืม
ฮะ
ใช่หน้าเล็ก
พวกนางแบบเนี่ย
อืมหน้าเล็กหน้าเล็ก
เคยเดินผ่านคุณเมย์ เมย์เฟื่องอารมณ์
อืม
อ่า
เอ่อที่อยู่คุณกรรชัยอ่ะ
ครับ
หน้าเราเนี้ย เนี่ยหน้าเราน้องโฟเนี่ยหน้าเราเนี้ย
อืมหน้าเล็กหน้าเล็กหน้าเรียวๆ
เออผู้หญิงก็จะหน้าเล็กๆออกทีวีมันจะพอดีเลยไง
อืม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 อ่ะโอเค
อ๋ออ๋อใช่ใช่ เดี๋ยวจะลืมส่งให้ผมนะพี่
นะเอาวะ
ขอดูด้วย
จัดไปจัดไปเดี๋ยวส่งมาเองเดี๋ยวผมส่งในไลน์กลุ่ม
หลายกลุ่มหลายกลุ่ม
แล้วก็ไปแชร์เราเอง
เออ
นะอ่ะโอเคน้องโฟปิดรายการนิดนึง อืม
ค่ะก็
ปิดเหมือนด้าน
ปิดมัน
เอาสิปิดสิ
ปิดรายการเลยปิดรายการแล้วเวลาหมดแล้ว
เขินอีกอ่ะ
ก็วันนี้
อืม อืม
พอแล้วแหละวันนี้เนาะเราสามข้อ
อ่ะ สามคนดิสี่คนดิ
ชอบมากเลยมันก็เรียกว่าเป็นธรรมชาติไม่มี
ใช่
pattern
ถูกต้อง
แม่แล้วไม่จำเป็นต้องแบบว่าไม่มีรูปแบบ
ใช่ ไม่มีบทพอแล้วแหละ
อยู่ดีก็พอแล้ววันนี้เออ
เออเพราะเรา
อยากทำแล้วคุณ
เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะ
ับ
ับ